ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้เสียงจากศาลากลางบ้านเด้อผู้ใดไปลักไก่เขามาขึ้นเนี่ยฝ่าเอามาขึ้นเขาเด้อลูกบักไดอีไดนะลักไก่เขาไปได้ยังไงสุสิกินได้ที่ไก่ตีมันหยาบกว่าดอกกว่าเดียซ้ำยำสนเกือบตัวนั่นน่ะท่านให้กับเออคันเป็ดแก้ของกูที่ว่าน้ำยุ่นละ
มาจากรัฐใดนี่
เนี่ยรัฐทุ่งมณีครับเนี่ย โอ้โห what is this
เอ้ย อ่าไววิสกี้เราเขาวันบก
ชีวิตฮอมัน freedom มันไทยบ้านมันอินดี้
คำว่าอินดี้มันแปลว่าหยัง
เบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่
เออ
น้ำดิน้ำ สารคามน้ำมาต้องเดี๋ยวท้องเสียครับ
สามจีสามจี
สามจีเอียง
จีซ่อนจีหลีดจีปม
โอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ย
มักบ่
มักอยู่ น้องใส่บ่ถอดเลย
เอื้อยปะเนี่ย ยังหักไอ้ต้องคำเราอยู่แมันบ่
เอื้อยบอกว่าเอื้อยบ่ได้ฮักแล้ว
คนบ้านนอก มันหาความสำบายใจไม่ได้ดอก เพราะมันคือเมืองนอก
คันอยู่เมืองนอกสำบายนั่นข่อยบ่กลับมาบ้านดอก
อย่าลืมความหลังเดอะเดียงด่างนำกันหลายคน เป่ายางข้างโคนมือไหลหล่นตกน้ำห้องไหล ไปเล่นหมูลีจำหมูมีหมูมกหมูไม้ จากน้อยจนใหญ่อุ่นไอดินถิ่นท้องทุ่งนา
เจ้าอยู่ประเทศใดนี่
อยู่อังกฤษครับ
เป็นแฟนผีเด้
เป็นอยู่แล้วมากโหดกระดุกเลยนั่น
แฟนหงแฟนหง
หงแดงนั่นน่ะ
เออ
ผมก็เชื่อดอกผมจะพิสูจน์เด้
พิสูจน์จังไง
มันมีวิธีง่ายๆบางดอกเอามือมาคล้ายๆกันมันมีวิธีเบิ่งถ้าเบิ่งลายมือเราสิรู้เด้ เจ้าเป็นแฟนแท้ ของหงแดงหรือเปล่าเด้ผมว่าเจ้าเป็นอีหลีเด้ผมยอมรับเด้
เป็นอีหลีเหรอ
แม่นเป็นอีหลีเด้
เป็นแล้ว
นี่แหละเพราะว่าอย่าง
เพราะอย่าง
มือเปล่าไม่มีถ้วย
สวัสดีครับพี่ๆวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Reaction นะฮะ Reaction วันนี้ผมมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่อยากจะมา พูดถึงนะอยากจะนำมาพูดถึงคือจริงๆแล้วมันเป็นภาพยนตร์ที่ มันอายุอายุหนังเนี่ยมันประมาณเก้าปีแล้วนะครับ อายุหนังประมาณเก้าปีแล้วนั่นก็คือผู้บ่าวไทบ้านนะครับอีสานอินดี้ผมจะพูดถึงภาคแรก ผมจะพูดถึงความประทับใจที่ผมมีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภาคภาคแรกนะฮะคือภาคที่สองเนี่ยยังไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูเสร็จจะเป็นมา reaction ให้ดูอีกทีนึงแต่ช่วงนี้ผมจะ ช่วงนี้ผมช่วงนี้ผมมีความสนใจในเรื่องของอีสาน culture หรือวัฒนธรรม วัฒนธรรมอีสานก็คือบ้านผมเองนี่แหละนะครับผมก็เป็นคนอีสานคนศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าเราจะหาจุดไหนล่ะมาพูดถึงที่ ที่จะกระชับที่สุดนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์นะครับของพี่ๆผู้กำกับหลายๆท่านนะครับ เรื่องนี้จริงๆจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกที่ในความรู้สึกผมมันทำให้ มันทำให้สายหนังอีสานเนี่ย ได้รับการจับตามองหรือเป็นที่น่าสนใจนะครับของผู้กำกับอุเทนศรีรวินะครับแล้วก็เพื่อนและก็ทีมเพื่อนๆของเขานะครับ ผมมีความประทับใจในในตัวผู้กำกับแต่ไม่ได้รู้จักนะฮะแต่ก็รู้จักจากผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้ภาคแรกเนี่ยผมประทับใจมากช่วงนั้นมันบูมมากช่วงนั้นมันบูมหนังอีสานผมคิดว่ามันมันทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ย วัฒนธรรมอีสานเกี่ยวกับวัยรุ่นเกี่ยวกับชีวิตของวัยรุ่นเนื่องจากว่าเราก็ผ่านชีวิตช่วงนั้นมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันเป็นตัวแทนในการที่จะเล่าเรื่องวิถีชีวิตของวัยรุ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ผมคิดว่าในทุกๆจังหวัดของภาคอีสานเนี่ยคือตาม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 บ้านนอกนะคือบ้านผมก็อยู่บ้านนอกใช่ไหม มุมมองของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น บ้าน ลักษณะของบ้านลักษณะของการใช้ชีวิตของวัยรุ่นใช่ไหมคือตอนนั้นเราเราผ่านชีวิตช่วงนี้มาใช่ไหมเพราะพอเรามาเจอหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวแทนที่ทำให้เราเนี่ย มัน มันเป็นตัวแทนที่ทำให้เราได้หันกลับไปมองว่าเฮ้ย เออมัน มันดีนะหนังเรื่องนี้มันทำให้เรา นึกย้อนกลับไปถึงช่วงที่เรายังเป็นวัยรุ่นยังแบบยังคึกคะนองยังยังไปเที่ยวไปเล่นยังไปนู่นไปนี่ยังแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่หนังเรื่องนี้มันทำให้ผมย้อนกลับไปแล้วมองเห็นว่าวิถีชีวิตของ พระเอกอาร์ตี้ นะฮะตัวพระเอกเนี่ยนะฮะแต่พูดถึงตัวพระเอกนะพระเอกเนี่ยผมมุมมองผมคือจริงๆแล้วผมชอบชอบพระเอกคนนี้อยู่แล้วเขามีความเซอร์เขามีความแบบเขาฉายภาพความเป็นอีสานแบบได้โอ้โหได้ได้ ได้น่าดูมากแล้วก็น่าประทับใจมากนะครับเรามองเห็นเขาผมนึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งนะผมนึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านบ้านผมอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ไม่ห่างจากเขาพระวิหารมากนักนะฮะ ไม่อยู่จากเขาพระวิหารมากนักแล้วก็ อาร์ตี้เนี่ย มุมมองของผมคือเขามีเขาเป็นตัวแทนวัยรุ่นได้โอ้โหได้ได้ลงตัวมากมีความเซอร์มีความหล่อมีความแบบ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเป็นอีสานน่ะนะฮะเพราะเพราะเรามองแล้วเราประทับใจ นะครับซึ่งผ่านมาเราเห็นหลายๆบทบาทแล้วแต่ในเรื่องนี้ผมชอบนะที่ เขามีแฟนแล้วก็ ชอบพอกันในคนสาวหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมแล้วสาวก็ แล้วแล้วผู้หญิงเนี่ยนะครับก็คือตัวนางเอกเนี่ยนะฮะก็คือ ไปทำงานต่างประเทศใช่ไหมเหมือนไปทำงานที่กรุงเทพหรือที่ไหนแล้วไปได้แฟนฝรั่งก็คือพญามาตินนะฮะ <laughs> ผมชอบชอบจริงชอบชอบชอบ ฝรั่งคนนี้นะครับชอบพญาคนนี้พญามาตินเนี่ยนะครับ แล้วมันประทับใจแล้วมันเดินเรื่องมันเดินเรื่องคือมีกลุ่ม มีกลุ่มเพื่อนมันก็เหมือนกับชีวิตวัยรุ่นทั่วๆไปอย่างเราๆหลายๆท่านนะครับชีวิตวัยรุ่นทั่วๆไปอยู่ในหมู่บ้านเงี้ยเราตกเย็นมาเราก็ไปรวมตัวใช่ไหมฮะตกเย็นมาเราก็ไปรวมตัวเอ่อ หรือวันที่มีบุญมีงานมีอะไรเราก็ไปรวมตัวแม้กระทั่งเรื่องของการชนไก่ทุกวันนี้เพื่อนๆผมเพื่อนๆน้องๆพี่ๆผมก็ยังเลี้ยงไก่ชนอยู่อยู่ที่หมู่บ้าน หรือบางทีตกเย็นมาเราก็ไปเตะฟุตบอลที่ ที่สนามกีฬาโรงเรียนโรงเรียนประถมในหมู่บ้านเราไปรวมกันหลังจากนั้นก็ไปสวนเซฮาบางทีเราก็มี แฮงเอาท์บ้างบางทีเราก็มี เราก็มีอ๋อไปนู่นไปนี่กว่าจะกลับถึงบ้านก็บางทีก็ดึกใช่ไหมพอเล่นกีฬาเสร็จ <laughs> กีฬาต้านต้านภัยยาเสพติด <laughs> ใช่ไหมครับเพราะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น หนังเรื่องนี้ตอนนั้นมันทำให้ โอ้มันในความรู้สึกผมมันทำให้กระแสแบบ culture อีสานวัฒนธรรมอีสานมันรู้สึกมันจะได้รับความสนใจมากๆแล้วผมถือว่าโดยส่วนตัวผมผมมองว่าหนังเรื่องนี้จริงๆมันมีหลายทีมแต่หนังเรื่องนี้มันตอนนั้นมันทำให้ทุกๆคนหันกลับมาสนใจแม้กระทั่ง แม้กระทั่งคนในอีสานด้วยกันเองก็ตามทีแม้กระทั่งผมด้วยกันเองหันมามองว่าเฮ้ย โหน่าสนใจมากสำหรับทีมสร้างหนังทีมนี้แล้วก็ชื่อที่เขาใช้ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานอินดี้ผู้บ่าวไทยบ้านมันก็มันก็เหมือนกับ ผู้บ่าวทั่วๆไปผู้ชายใช่ไหมที่ยังโสดหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมอยู่ตามหมู่บ้านที่ทั่วไปก็เอิ้นผู้บ่าวไทยบ้านนะไปไหนก็ไม่ไปไม่ไปไหนสักที อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยใช่ไหม อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยก็ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานอินดี้คำว่าอีสานอินดี้ในมุมมองผมคือมันมีความอีสานมันมีความเป็นขบฏอยู่นะครับมันมีความเป็นขบฏชีวิตวิถีชีวิตของวัยรุ่น เลือกใช้บางบางคนก็เลือกเลือกชีวิตของตัวเองได้บางคนก็ทางเลือกก็น้อยนะฮะ บางคนก็เลือกได้บางคนก็ทางเลือกก็น้อยก็จำเป็นจะต้อง ได้อะไรก็ทำไปก่อนนะครับทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนั่นคือนั่นคือวิถี วิถีชีวิตของวัยรุ่นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับพี่ๆมาต่อกันพี่ <coughs> เมื่อกี้สะดุดไปโทษทีครับมาต่อกันอีกภาพหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้พูดไปถึง พูดไปถึง วิถีชีวิตนะครับ วัฒนธรรมนะครับพูดไปถึง ทางเลือกสำหรับคนที่มีทางเลือกแล้วก็คนที่ไม่มีทางเลือกชีวิตในวัยรุ่นในชนบทใช่ไหมครับบางคนก็ได้ไปเรียนต่อบางคนก็ไม่ได้ไปเรียนต่อบางคนก็อยู่ที่บ้านบางคนก็เลือกในสายคือหนังหนังเรื่องนี้ผมว่าเขาฉายมาหลายหลายแบบนะฮะคือที่แน่ๆสิ่งที่น่าสนใจในนั้นก็คือ เขาเรียกว่าเสียงเพลงมันมีกลิ่นอายของเสียงเพลงวัฒนธรรมเสียงแคนนะครับซึ่งมันเป็นดนตรีประจำถิ่นมันเป็น เราจะเห็นเราจะไปที่ไหนก็ได้เวลาเราเห็นเสียงแคนเสียงเพลงมันดังขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้สึกคิดถึงบ้านใช่ไหมครับรู้สึก แวบแรกที่ได้ยินเสียงแคนคนเป่าแคนเราจะนึกถึงบ้านก่อน เราจะนึกถึงวิถีชีวิตของเราที่บ้านนึกถึงคนข้างหลังนึกถึงพ่อถึงแม่นึกถึงเพื่อนนึกถึงใครก็แล้วแต่ที่เคยมีความเกี่ยวพันกับเรา เมื่อเราได้ยินเสียงแคนเพราะฉะนั้นเพลงนี้ผมว่าเพราะว่าหนังเรื่องนี้ชัดเจนว่าวัยรุ่นบางคนเขาจะไปสายศิลป์สายเพลงสายศิลปะใช่ไหมครับ บางคนก็ไปสายกีฬาก็คือไก่ชน กีฬาไก่ชนก็มีใช่ไหมพี่บางคนก็เป็นเรื่องของกีฬาไก่ชนก็มีนะฮะไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้แบบพอมันถูกมัดรวมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักสาวที่อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมฮะหรือต่างหมู่บ้านตกเย็นมาก็ไปไปเล่นไปเที่ยวไปเขาเรียกว่าไปจีบสาวอ่ะหรือที่ว่าไปเล่นสาวอะไรเนี่ยคำว่าเล่นนี่มันไม่มันไม่ได้มีมันได้มันไม่ได้หมายถึงสื่อในในในความเสียหายนะสื่อเล่นก็ไปเล่นสาวเนี่ยก็หมายถึงไปจีบสาวนั่นแหละก็คือไปที่บ้านของผู้หญิงนะครับแล้วก็ไป ไปคุยไปทักทายไปสวัสดีพ่อแม่หรือไปไปนั่งคุยกับผู้หญิงที่เราชอบอ่ามันจะเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะเพราะ เพราะนั้นหนังเรื่องนี้มันก็มีทั้งมันแสดงออกเห็นถึงความสมหวังความผิดหวังถ้าพี่ๆคนไหนผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกตกหลุมรักผู้หญิงบ้านเดียวกันใช่ไหม ในสมัยที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นใช่ไหมแล้วรู้สึกว่ามันเป็นรักช่วงวัยเรียนรักช่วงวัยเด็กมันเป็นมันเป็นรักแบบใสไหมไม่รู้ <laughs> มันจะเป็นรักแบบใสๆใช่ไหมพี่มันเป็นรักช่วงวัยเรียนรักช่วงวัยเด็กมันเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับที่เวลาเราโตมาแล้วเรารู้สึกว่าเออเรามีความชอบพอให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะฮะที่เป็น เพื่อนผู้หญิงนะฮะในหมู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ยเพราะหนังเรื่องนี้มันสะท้อนได้ชัดเจนมากผมว่าถ้ามันไปตรงกับความรู้สึกของใครตรงกับวิถีชีวิตของใครผมว่ามันจะดึง inner ออกมาได้ดีมากๆนะ คะแนนของหนังเรื่องนี้นะครับผมให้ จริงๆผมไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของคะแนนจุดประสงค์ของผมที่นำหนังมา reaction เนี่ยผมชอบในเรื่องของ หนังสื่อในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่อง culture ในเรื่องของวิถีชีวิตหนังเรื่องนี้สื่อในเรื่องของวิถีชีวิตชนบทนะฮะวิถีชีวิตชนบทจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่วัยรุ่นอย่างเดียวยังมีอีกหลายๆวัยยังมีรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นอะไรหลายๆอย่างคลาเคล้ากันไปใช่ไหมครับที่หนังสื่อออกมาใช่ไหมแต่หลักๆแล้วจะไปอยู่ที่วิถีชีวิตของวัยรุ่นในช่วงเวลาว่างในช่วงที่มีเวลาสังสรรค์ในเรื่องอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นผู้กำกับอุเทนสามารถที่จะฉายเรื่องนี้ออกมาให้แบบ อย่างผมเนี่ยรู้สึกมองย้อนหลังไปถึงวิถีชีวิตของตัวเองความรักที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านช่วงต่างๆมาสุขบ้างสมหวังบ้างทุกข์บ้างอะไรบ้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะหนังเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าทำให้ มุมมองของผมที่มีต่อ วัฒนธรรมอีสานของตัวเองเนี่ยที่มีต่อวิถีชีวิตของวัยรุ่นของตัวเองเนี่ยมันถูกฉายออกมาได้ชัดมากแม้เราจะเป็นวัยรุ่นภาคอีสานเหมือนกันแต่บางทีเราก็ใช้ชีวิตเป็นปกติเราไม่ได้รู้เลยว่าเฮ้ย มุมมองของคนอื่นเวลาเขาทำหนังออกมาเนี่ย เขาจะฉายภาพได้ชัดเจนมากๆเราเองก็เราเองก็ใช้ชีวิตอยู่แค่ ที่ที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ อ่าช่วงหนึ่งเท่านั้นเองเราก็เราก็เราก็เป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้ว พอพอได้มาเจอหนังเรื่องนี้ มันมันทำให้มันทำให้ชัดเจนมากว่า โอ้ชอบ มันเป็นหนังมันเป็นเหมือนตัวแทนที่เล่า เล่าชีวิตของเรานะฮะเล่า เล่าคือนำนำชีวิตของเรามาถ่ายทอดนะนะฮะแล้วก็เล่า เล่าออกมาเป็นเป็นเป็นบทภาพยนตร์เป็นเรื่องราวมันทำให้มันทำให้เกิดความน่าสนใจนะครับ เรื่องที่แล้วผมผม reaction เรื่องสัปเหร่อไป ผมก็มีความสนใจในเรื่องศิลปวัฒนธรรมเหมือนกันแต่สัปเหร่อก็เป็นอีกแนวหนึ่งใช่ไหมครับแต่ผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเป็นแนว เป็นแนวชีวิตของวัยรุ่นและเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมสนใจแล้วก็ชอบมากๆนะฮะที่เขาฉายเรื่องศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตของวัยรุ่นออกมาให้เราได้ดูนะครับอันนี้อาจจะช้าไปนิดหนึ่งหนังเรื่องนี้ผ่านมาเก้าปีแล้วนะฮะแต่ความรู้สึกใน ส่วนตัวของผมในความชอบที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับต่อทีมผู้กำกับหรือต่อคุณอุเทนศรีลิวีเนี่ย ผมต้องยกให้เป็นที่สุดของผมอีกคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือที่สุดของผมอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันแต่มันมีมันมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่เป็นภาพยนตร์สายอีสานที่โอกาสหน้าผมจะเล่านำมา reaction ให้พี่ๆได้ดูนะครับเอาวันนี้เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้นะฮะ ยังมี ยังสามารถดูได้ใน YouTube Channel ทั่วๆไปนะครับมันดูแล้วมันทำให้เรานึก ย้อนกลับไปถึงวิถีชีวิตของวัยรุ่นอีกหลายๆสิบปีบางคนอาจจะอีกสิบ ยี่สิบปีด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ ก็ขอฝากฝากเอ้ยโทษทีครับพี่ขอฝากผลงาน reaction ผมผมจะไป reaction ภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมมาแลกเปลี่ยนกันอีกเรื่อยๆนะฮะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมประทับใจและนำมาเล่าสู่กันฟังในมุมมองของผมนะครับแม้ว่าจะผ่านมาแล้วเก้าปีนะครับแต่ก็ยินดีที่จะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแต่ก่อนผมไม่ได้ทำ YouTube เดี๋ยวนี้ผมมาทำ YouTube Channel ผมก็อยากจะนำอะไรที่ตัวเองชอบนะครับที่ตัวเองรู้สึกชอบที่ตัวเองอยากฟังนะนำมาเล่าสู่กันฟัง นะฮะผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้เป็นอีกภาพยนตร์เรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าที่สุดและสุดยอดมากสำหรับผมขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม นะฮะฝากแชร์นะครับแล้วก็กด follow นะครับหรือพี่ๆอะไรพี่ๆคนไหนมีความเห็นมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมจะได้ปรับนำไปปรับปรุงแก้ไขนะฮะจะพยายามนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมา reaction พูดพูดถึงแล้วก็แลกเปลี่ยนกับพี่ๆทุกๆคนนะครับในมุมมองของผมขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสำหรับ reaction อี พี นี้ reaction อีสาน movie อีสาน culture ขอบคุณมากครับพบกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะฮะจะเป็นอะไรนั้นมารอติดตามดูนะครับพี่ๆแต่จะเกี่ยวกับการ reaction เกี่ยวกับเรื่องไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม ทนเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือคนตอกนำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมาอำคิดอำลำย่านใจปราณี เปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยล่องไปจากใจอ้ายนี้ คิดฮอดปราณีหากนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บ่เกินหน้าแล้งสัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี ยังรักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอายมาแน่นอน ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอายมาแน่นอน ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี สงกรานต์นี้ สัญญาอ้ายมาแน่นอน ขอบคุณครับ